สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ เรามาทอดแคบหมูกันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ หลังจากที่เราทำไว้ แช่น้ำมันไว้คืนหนึ่งนะคะ เนี่ยจ้ะ ก็จะประมาณนี้ ให้มันพองประมาณนี้ค่ะ ต้มยี่สิบนาทีค่ะนะคะ แล้วก็มาหั่น หั่นแล้วก็มาลวนให้มันพองประมาณนี้ แล้วเราก็แช่น้ำมันไว้คืนหนึ่ง แต่ว่าแล้วแต่ชอบใหญ่ชอบเล็กนะคะ แล้วเราก็จะมาไอ้นี่น้ำมันนิดหนึ่งว่าเทปน้ำมัน รีดน้ำมันออกก่อนค่ะ จากที่เราแช่ไว้คืนนะ แล้วเราก็จะมาทำให้น้ำมันมันร้อน แล้วเราก็จะทอดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าน้ำมันมันร้อนได้ที่มันก็จะพองตัวของมันเลยค่ะ แต่ต้องดูด้วยนะคะ มันกลัวมันไหม้ นี่รู้สึกว่าจะแรงนะคะเนี่ย น้ำมันจะร้อนเร็วมาก น่าจะได้แล้วค่ะ ดูสีด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เราก็เบาไฟนิดนึง ครั้งแรกเราก็จะเร่งให้มันร้อนหน่อย นี่เดี๋ยวเราจะรอสัก เอ้ย ลองสักทัพพีหนึ่งก่อนนะคะ ถ้ามันร้อนจัดมันจะพุ่งไหม อ๋อเนี่ยค่ะ เราก็จะคนมันหน่อยนะ ให้มันถีบตัว ก็จะพองขึ้นมา ร้อนมากก็ไม่ดีค่ะ อันนี้เราก็คอยไอ้นี่มันหน่อย สีมันจะได้สวย รู้สึกน้ำมันจะ ร้อนมากค่ะ ถ้าร้อนมากไปเราใส่ไปมันก็จะเหลืองเลยค่ะ มันจะออกเป็นสีแดงๆ อันนี้รู้สึกว่าจะลดแรงนิดนึง ตอนนี้ให้มันหายดังปอแปะปอแปะค่ะ เราจะเอาออก ถ้าน้ำมันมันเต็มที่มัน นี่น้ำมันร้อนเกินค่ะ สีมันจะออกน้ำตาลเลย อุ้ยแม่ ถ้าแรงมากมันก็จะแดง ต้องผ่อนไฟลงอีกหน่อยค่ะ อุ้ย จะไหม้เลยค่ะ จะไหม้เลยค่ะทุกคน เบา ไฟนิดนึง แรงมากก็ไม่ดี เนี่ยค่ะ สีมันก็จะออกประมาณนี้ เดี๋ยวเราลอง อันที่สองดูนะคะ ว่ามันจะ ประมาณนี้น่าจะได้ค่ะ ให้มันค่อยพองนิดนึง ถ้าเราทิ้งไปพองปุ๊บ มันจะเหลือง มันจะสีออกน้ำตาลเลยค่ะ แรง แรงเกินไป นี่ค่ะ เราก็จะทอด ให้เสียงมันหายปอแปะปอแปะ จะพอง ประมาณนี้นะคะ เดิมนะคะต้มหนังหมู ยี่สิบ นาที ใส่เกลือลงไปหน่อย แล้วก็มาหั่นตามใจชอบเลยค่ะ นี่น่าจะได้แล้วค่ะ สีอ่อนมากก็จะแข็ง สีเข้มมากก็จะออกไหม้ค่ะ กะกะเอาแล้วกัน นี่ยายก็ใช้กะเอาเหมือนกันค่ะ สูตรไม่ตายตัว จะประมาณนี้ค่ะ ใส่ทีน้อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะ แต่เพราะเรากระทะเรามันเล็ก เนี่ยจ้ะ ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน น่ากินไหมคะ น้ำมันได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มากครั้งแรกๆมันก็จะยังไม่ได้ที่นะคะ พอครั้งต่อไปมันก็ได้ที่ น้ำมันยังไม่อยู่ตัว หิมะใกล้จะมาแล้วค่ะทุกคน เดือนหน้านี่น่าจะมาเต็มรูปแบบ ประมาณนี้ก็น่าจะกรอบแล้วนะคะ สีไม่ต้องเข้มมาก เข้มมากแล้วกลัวมันไหม้ ตาก็ไม่ค่อยดีค่ะทุกคน มองสี ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวจะออกเป็นไหม้ไป ถ้าไม่ไหม้ก็กลัวมันจะ แข็งไปค่ะ ไม่จะไม่สุก มันจะไม่กรอบ เริ่มเปิดไฟค่ะ จะมืดนิดหนึ่ง โอเค นี่ค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ อันนี้เราเปิดไฟ เดี๋ยวเราจะลองอีกสักกระบวยนะคะ เมื่อกี้มันมืดไปโทษที ไม่ได้เปิดไฟ อันนี้ใส่กระบวยใหญ่หน่อย นี่ค่ะ ถ้ามันได้ที่มันก็จะ พองตัวประมาณนี้ค่ะ ร้อนมากก็จะไหม้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่พองประมาณนี้จะไม่แข็งนะคะเนี่ย คือมันจะพอง อันนี้มันหายเสียงดัง ปอแปะปอแปะ มันเริ่มหายแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้น เดี๋ยวมันจะเป็นสีน้ำตาล ประมาณนี้ค่ะ เอาออกมามันก็จะออกมาสีสวย เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ